ก่อนการรับชมโปรดกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้องผู้รับฟังข้อมูลข่าวสารจากช่อง YouTube ของผมทุกท่านครับวันนี้มา ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเงินเยียวยา สองพัน บาทของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ว่ามีใครได้บ้างครับพอดีมีการสอบถามได้มีการ รับฟังข่าวสารมานะครับบอกว่าเขามีการจ่ายเงิน สองพัน บาทของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จริงครับเขามีให้จริงแต่นะแต่ เขามี ให้กับบางกลุ่มเท่านั้นตามระเบียบของกระทรวงพัฒนาสังคมนะเขาให้สี่กลุ่มคือให้เด็กให้คนพิการให้คนชราผู้เดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้นะ ท่านฟังงี้ก่อนครับคือคือเราเนี่ยเวลาเราเดือดร้อนเนี่ยพอเห็นช่องทางไหนเราก็จะรับใช่ไหมครับแต่ผมให้หลักนะผมให้หลักคิดท่านว่ารัฐเนี่ยเวลาเขาจ่ายเงินเยียวยาเขาจะไม่ให้ซ้ำซ้อนกันครับท่านสังเกตไหมกรณีที่เราไปลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันเนี่ยเขาจะให้กับกลุ่มแรงงานลูกจ้างผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมก็ไปรับช่องทางนั้น ห้าพัน บาท สาม เดือนใช่ไหมครับพอท่านใดที่มีประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ท่าน มีผลกระทบถูกเลิกจ้างท่านไม่ได้รับเงินท่านก็ไปใช้ช่องทางของสำนักงานประกันสังคมไปกรอกตามเว็บไซต์ถูกไหมครับก็ไปรับช่องทางนั้นแต่ท่านที่ผิดหวังเช่นเป็นเกษตรกรเนี่ยท่านก็จะรอรับการเยียวยาจากภาครัฐซึ่งถ้าตามข่าวเนี่ยเขาจะมีการประชุมในวันอังคารอังคารหน้าใช่ไหมครับยี่สิบแปดเมษายนเนี่ยท่านก็ติดตามข่าวสารไปอย่างเงี้ยครับมันจะไม่มีการซ้ำซ้อนกันนะสรุปคือว่าเงินของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สองพัน บาทเขาให้สี่กลุ่มคือเด็ก คนพิการคนชราผู้เดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า ไม่ใช่สำหรับประชาชนทั้งหมดในภาพรวมของประเทศอ่าโอเคสรุปอย่างนี้นะครับ ท่านใดที่ต้องการทราบข่าวสารที่ทันสมัยแบบนี้ขอความกรุณาโปรดกดติดตามช่องนี้เราจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมกันขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ